ตอนนี้นะครับเราอยู่ที่ภูเขากาโลสนะครับ ก็ แถวนี้ มีธรรมชาติที่แปลกๆมากมายนะจะมีภาพที่จะต้องจินตนาการนะครับ บรรยากาศตอนนี้นะครับช่วง green season เนี่ยสบายอากาศเย็นสบายไม่มีแดดเลยไม่ต้องทากันแดดเลยข้อดีของช่วง green season นะครับช่วงหน้าฝนแต่ว่าอาจจะเจอฝนบ้างเราก็หลบฝนแล้วเราค่อยออกมานะก็สบายอากาศดี อ่ะให้ชมวิวบ้างให้ชมหน้าผมจะเบื่อ เราก็ลองจินตนาการดูนะครับว่าที่เห็นนี้อะไรนะครับ
เขาเขาบอกว่าเห็นมีคนยืนอยู่
เห็นคนอยู่ พี่คะเห็นคนยืนอยู่นั้น
คนยืนอยู่ค่ะ
ครับไปเลยครับไปเลยครับไปเลยแข็งเย็น มันจะดูแบบยิ้มยิ้มอ่าใช่
นี่นะครับเห็นผีไหมครับ นี่
ตอนนี้ก็ยังดูไม่
ผีน่าเศร้า
มันก็ยังยิ้มนิดนึง เดี๋ยวที่ควัน <laughs> เดี๋ยวที่ปาก
ใช่ใช่ปากปากมันยิ้มหน่อย
อ่าอ่า
อู้มีครบเลยอ่ะตาจมูกปาก
เริ่มยิ้มแล้วเริ่มยิ้มแล้ว
มันจะมีคล้ายๆคนปีนเขา แล้วก็มี ภาพงัวกระทิง มีกล่องสี่เหลี่ยมมีคนเท้าสะเอว เห็นไหมเห็นไหม
เห็นครับ
ส่วนข้างล่างเนี่ยที่เราเจอนะครับจะเป็นร่องรอยการสกัดของภาพลายแทง มี เรียกหินใบ
ไม่รู้ถ่ายถ่ายไปก่อนแล้วกันนะ
ให้ติดเพดานข้างบนด้วยสวย
ได้ เพราะมันมองไม่เห็นหน้าเลย